ย้อนกลับไปในสมัยเอโดะแม่นางโออิวะนั้นถือว่าเป็นหญิงงามนางหนึ่ง ซึ่งเธอก็ได้อาศัยอยู่ในเมืองเล็กๆเมืองหนึ่งในญี่ปุ่น โออิวะได้พบรักและแต่งงานอยู่กินกับชายผู้มีนามว่าอิเอมอน ซึ่งเขาผู้นี้ก็เป็นซามูไรจนจนคนหนึ่งเท่านั้น ซึ่งในเรื่องนี้ผู้คนต่างก็พากันอิจฉาตาร้อนคนคู่นี้ไปตามๆกันเลยทีเดียวครับ ทั้งคู่อยู่กินด้วยกันอย่างมีความสุข แต่แล้ววันเวลาแห่งความสุขนั้น มันก็ได้ผันผ่านพ้นไปอย่างรวดเร็วปานสายฟ้าแลบ เมื่ออีเอมอนผู้สามีเริ่มเปลี่ยนไปเปลี่ยนไป เพราะแท้ที่จริงแล้วอีเอมอนนั้นไม่ได้มีใจรักในโออิวะเลยแม้แต่น้อยนิด ที่เขาแต่งงานกับเธอ ก็เพียงแค่หวังในทรัพย์สมบัติของโออิวะก็เท่านั้นเอง ยิ่งมาระยะหลังๆนี้ ความเบื่อหน่ายในตัวภรรยาของอีเอมอนมันก็ยิ่งเพิ่มพูนทวีมากขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งเขาเนี่ยก็ได้ไปปิ๊งเข้ากับสาวงามคนหนึ่งเข้า ซึ่งชีนางคนนี้ก็มีชื่อว่าโออุเมะนั่นเองครับ ทีนี้พวกเขาทั้งสองคนเนี่ยก็มีแพลนว่าจะแต่งงานอยู่กินด้วยกันด้วยนะครับ แต่มันก็ติดอยู่ตรงที่ว่าอีเอมอนนั้นไม่ใช่คนตัวเปล่าเล่าเปลือยนะสิ ก็เขามีเมียเป็นตัวเป็นตนอยู่ทนโทษนี่นาเนาะ และเมื่อรูปการมันเป็นแบบนี้อีเอมอนก็เริ่มคิดแผนการที่จะกำจัดเมียตัวเองให้ออกไปพ้นๆเสีย โดยการที่เขาเนี่ยก็ทำการวางยาพิษให้เมียกินนะสิครับ ฝ่ายโออิวะผู้เชื่อใจและรักผู้เป็นสามีอย่างสุดซึ้งนั้น ก็ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรหรอก เธอก็กินยาพิษเข้าไปทุกวันทุกวัน วันละนิดวันละหน่อย จนทำให้สุขภาพของเธอนั้นทรุดโทรมลงเรื่อยๆ จากคนที่เคยสวยๆเนี่ยก็เลยกลายเป็นคนอัปลักษณ์ไปเลย แต่ถ้าว่าจนแล้วจนรอดโออิวะก็ไม่ยอมตายเสียทีครับท่านผู้ชมครับ ส่วนอีเอมอนนั้น ก็เริ่มอดทนรอต่อไปไม่ไหวแล้วทีนี้ น้อยตายยากนักใช่ไหม นี่แน่ เขาเนี่ยก็เลยตัดสินใจผลักโออิวะตกหน้าผาตายไปซะเลย และหลังจากนั้นอีเอมอนก็ได้รับอิสรภาพสมใจปรารถนาได้เข้าพิธีวิวาห์กับโออุเมะในที่สุดนั่นแหละ แต่ในคืนแต่งงานนั้นเองในขณะที่อีเอมอนกำลังนั่งชื่นอุราอยู่นั้น จู่ๆเขาก็มองเห็นโคมไฟที่ห้อยตรงเตงอยู่ มันเริ่มค่อยๆเปลี่ยนไปกลายเป็นใบหน้าอันแสนจะอัปลักษณ์ของโออิวะขึ้นมาแทนที่ เขาเนี่ยตกใจต่อสิ่งที่เห็นนั้นเป็นอย่างมาก จึงฉวยเอาดาบซามูไรคู่ชีพขึ้นมาแล้วฟันฉับเข้าไปเต็มแรงเกิดเลย แต่เจ้าสิ่งนั้นมันก็หล่นตุบลงทันทีเหมือนกัน แต่ทว่าสิ่งที่อีเอมอนได้เห็นต่อจากนั้นก็คือ สิ่งที่เขาฟันลงไปกองอยู่กับพื้นนั้น มันไม่ใช่หัวของภรรยาเก่า แต่มันกลับกลายเป็นหัวของภรรยาใหม่ไปเสียนี่ อีเอมอนเนี่ยถึงกับช็อกไปกับเหตุการณ์นั้นไปชั่วครู่ ก่อนที่จะตั้งสติได้ก็สตาร์ทออกวิ่งสุดฝีตีนละทีนี้ แต่ยิ่งวิ่งหนีเท่าไหร่ก็ดูเหมือนว่าหัวของโออิวะนั้นก็ติดตามมาหลอกหลอนเขาไปเสียหมดทุกที่ สุดท้ายแล้วอีเอมอนก็ถูกพบกลายเป็นศพอยู่ที่หน้าผาเดียวกันกับที่โออิวะนั้นได้ตกลงไปตายนั่นเองครับ ปริศนาการตายของคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ก็ถูกเล่าลือกันว่า มันเป็นเพราะแรงพยาบาทอาฆาตแค้น และกลับมาทวงคืนของผีโออิวะนั่นเอง ความรักก็เป็นเยี่ยงนี้แหละเนาะ แต่จริงๆแล้วเรื่องเล่าเรื่องนี้มีอยู่ด้วยกันหลายเวอร์ชั่นเลยนะครับท่านผู้ชมครับ แต่สำหรับในคลิปนี้เอาเวอร์ชั่นนี้ไปฟังกันก่อนกันแล้วกันนะครับ นายท่าน